สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูติ๋มกับครูแป้นจะพาเด็กๆมาทำเงาะ shake กันค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนประกอบในการทำกันก่อนเลยค่ะ เนื้อเงาะควานเมล็ด น้ำเชื่อมและเกลือป่น น้ำแข็ง เครื่องปั่น
นำเงาะที่ควานเมล็ดออกแล้วนำไปใส่ในเครื่องปั่น ตามด้วยน้ำเชื่อม เกลือป่น แล้วนำน้ำแข็งลงไปใส่ในเครื่องปั่นค่ะ และปั่นให้ละเอียด